ล็อกทันทีเลย ไอ้ติงคิงบ่ได้อันนั้นบางหันมันเข้าสูตรบ่แม่นบ่บัดนี้เอาสูตรล็อกที่มันเข้า21เด้บัดนี้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับตาม แม่ ปิดแม่ไอ้ บินเดี่ยว <laughs> โอ้ยลืมชื่อครับ คุณยายบินเดี่ยวนะครับนะงวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้า061 เข้า 2 ตัวคือ 61 เข้าตรงๆครับ FC ครับผม ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณยายบินเดี่ยวครับพี่ครับให้ใช้วิจารณญาณในการ รับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับนะครับเนาะ คุณยายบินเดี่ยวเพิ่นสิให้ต่องวดบอครับ FC ครับเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วว่าซั่น ค่าสมุดปากกาดินสอเพิ่นก็บ่มีว่าซั่นว่าเบิดว่าซั่นว่าเขียนลงไป ให้กับ FC แล้วว่าซั่นว่าโชคหมาน FC ก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเด้อครับ FC ครับผมนะครับเนาะเอาไปฟังยายบินเดี่ยวคนที่บอกสู่ฟังนะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกับผ่านนะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับผมเอาฟังคุณยายคนที่ให้ต่องวดบ่ครับ FC ครับ ครับสวัสดีครับ
บ่เว้าหลังไมค์ก่อนได้บ่
เอาบัดนี้เดี๋ยวดีใจนะแม่บินเดี่ยว นะครับเพิ่นเลขเข้า3ตัว061แต่เข้า2ตัว61 ตรงๆนะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ดีอกดีใจนะเอา FC ผู้ใดโชคหมานร่ำรวยก็อย่าลืมนะครับเด้อคือฮอดคิดถึงคุณยายบินเดี่ยวครับ FC ครับ2งวดติดกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วครับ FC ครับที่เข้าตรงๆได้เข้ากำกามเลยว่าต่อไป ครับผม
เข้าตรงๆเลยเถอะ
ได้ยินว่าคือว่า ล็อกไว้แล้ว
ล็อกแต่เมื่อวานนี่จ้ะ
โอ้ หลังเลขออกปุ๊บแม่ก็ล็อกทันทีเลย
ล็อกทันทีเลย
ติงคิงบ่ได้เป็นบ่แม่บัดนี้
ไอ้ติงคิงบ่ได้อันนั้นบางหันมันเข้าสูตรบ่แม่นบ่
แม่นครับ
จ้ะ อัน เข้าสูตรปลาตะเพียนว่าหั่น
แม่น
บัดนี้เอาสูตรล็อกที่มันเข้า21เด้บัดนี้
โอ้เอาวันงวดนี้สิเอาสูตรล็อกออกก่อน
จ้าเอาล็อกก่อนจะปลาตะเพียนตามหลัง
ครับผม ปลาตะเพียนนี่
อันงวด21ก็ไอ้ของล็อก
แม่นครับ
ไอ้นี่อันงวด61กับปลาตะเพียน
ครับ
มันสิเข้าตรงๆสิบ่เข้าอ้อมได้เข้าตรงๆแล้วแต่คนที่เอาไปเล่นบนเล่นล่างอะนะ
โอ้ โอ้ครับผม
ก็บ่หลายหางเด้หนูก็ให้แค่สามหาง
ครับผมเห็นว่าของคุณแม่นี่ก็คือขาล็อกปลาตะเพียนออกปุ๊บ กะทิงวดนั้นมาล็อก ล็อกออกแล้วสิเอาล็อกมาเฮ็ดต่อ
จ้ะอันนี้เฮ็ดล็อกได้นี่
เอาถึงว่าคลิปแรกออกล็อกออกล็อกก่อน
ไอ้คลิปที่มันออก21นั่นล็อก
ครับ
บัดนี้อันคลิปที่มัน61นั่นปลาตะเพียน
อ๋อครับผม
บัดนี้สิเอาล็อกก่อนบัดนี้
ล็อก ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว
ครับ เออ หวยล็อก โอเค
เขาสู้งวดเห็นบ่
เข้าสุกงวดหวยล็อกเนี่ย ครับผม
สูตรต่อไปจังป่าตะเพียนเด้อพ่อ
อ๋อครับผม ปลาตะเพียน
ตาม มางวดสุดท้ายอันก็คืออันหวยฝัน
ครับ
ลงไปสามคลิปเอาคลิปไอ้ล็อกก่อน
เอาคลิปล็อกก่อนพอคลิปล็อกปุ๊บเพราะว่าปลาตะเพียนมันเฮ็ดยากกันบ่แม่
โอ้ยปลาตะเพียนได้ยากทั้งขีบทั้งหาง
โอ้ครับผม
ทั้งขีบทั้งหาง
เออ แต่ว่าล็อกนี่กับเขาแน่นอนอยู่แล้วตรงๆคือกันอยู่แล้ว
เรา อันนี้แห้งหางวดติดกันตัว
โอ้ล็อกเนี่ย
ล็อกหางวดติดกันรุดงวดหนึ่งงวดที่สองเอามาเข่า21กันดิ
อืม โอ้ครับผมแมนแมนครับ
ปลาตะเพียนเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกก็ยังเข่าดิ
เออ เอางวดนั้นกับเขาเลขฝันเนาะ
งวดนี้ก็เขาเรียกฝัน
เอองวดก่อนที่ว่าฝันไปโรงพยาบาลเห็นเลขแดงยิ่งครึ่งอยู่นะ
จ้า
เอองวดกับเขาฝัน
เห็นบ่ <laughs> แต่ว่าเขาโรงพยาบาลอย่างจึงคือเงินบ่
เออ เออ
ส่วนมากฝันมันสิเข้าคือกันนี่พ่อ
เออครับ
เขาทั้งสามอันนั่นแหละ
เออ
ไอ้เวลาที่ลงนี่งวดนี่ลงล็อกก่อนงวดที่ส้องจังลงปลาตะเพียน
โอ ครับ
งวดที่สามยาวความฝันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม คลิปที่สามคลิปแรกคือเลขล็อกคลิปที่สองคือล็อกปลาตะเพียน
จ้า จ้า จ้าคลิปที่สามความฝัน
คลิปที่สามนี่ก็คือเป็นความฝัน
จ้า
ครับผม
เริ่มเลยบ่จ้า
ครับเอาเริ่มเลยแม่
904
904
895
895
064
064
เดี๋ยวสิเน้นให้ดอกบัดนี้ข้างล่าง99
ครับ ล่าง 99
37
37
เบิดละบัดนี้
เอาครับผมล็อกสิมีสองหางเลขล่างนี่
จ้า ข้างบน3ให้เน้นให้เน้นให้บ่
ครับ
895
895
99
99 ล่าง
นี่แหละ ข้างล่าง99
ครับ ตัวกันคือ 37
ไอ้ ตัวกันคือ37ตัวกันบนน้ำบ่
ครับ
จำบน904
904อ้าว
ตัวเน้นก็895
895
ไอ้คักๆเนียน99ข้างล่าง
โอ้99เลยมันสิมาตองอีกตีงวดนี่
เอาเก่าๆเลยหนูลอกได้ยังไงพ่อ
โอ้มันเป็นตามสูตรเท่า
ลงเป๊ะเลย
เอาซื้อง่ายตัวเก่าๆนี่
เก่าๆบ่มีคนอยากซื้อซ้ำ
เออ
พอเอาไปดวนไว้เลยก็ได้ตัวลอตเตอรี่
เออผู้ใดได้ฟังกันดวนไปเล่นวะ
เดี๋ยว เงินผัวออกผู้แล้วหนูจังสิได้เล่นน้ำเขา
<laughs> เออ
เงินผัวออก บ่มีจักบาทเลยมื้อนี้
เออ
มี20ผัวไปเฮ็ดงานแล้ว
<laughs>
ตายตายตายเวลามันขาดมันก็ขาดดีเวลามีก็มีได้พอเอ้ย
แมนแมนแมนครับอันของอันนี้มัน เป็นธรรมดา
จ้ะ
แห่งว่า งวดนี้เฮ็ดล็อกได้สามหางสามตัวบนนะครับ ชุดบน904เนาะแม่
จ้ะ 904ตัวกัน
ตัวกัน
ตัวเน้นๆคือ895
ตัวเน้นๆตัวเด็ดๆคือ895
จ้ะแล้วก็ข้างล่างเน้นไปเลยนี่99
99เน้นล่าง 37กัน
37 37ตัวกัน
โอ้ มันเป็นได้บ่69นี่
69ไหนอ่ะ
เอา99เด้หัวขึ้นหัวลง
ก็แล้วแต่เขาสิพลิกแพลง
โอ้แล้วแต่ FC สิพลิกแพลงนะครับเนาะอันนี้คือเฮาล็อกเอาตามล็อก
บอก เขาเด้อ จ้ะพ่อบอกเขาเด้อว่า99กับ37นี่ให้ขึ้นบนขึ้นล่างนำเลย
โอ้เป็นบนบวกล่างเนาะ ต้องเขียนไว้ให้
จ้ะ
FC เพิ่นนั่น เพราะว่าเดี๋ยวปฏิว่าเขียนไว้ตารางก็สิเอาตารางแล้วปฏิว่าอีก บนบวกล่าง
บนบวกล่างไปเลย บนบวกล่าง
โอกาสมัน
เน้นคักๆคือเก่าเก่าโอ้จะมันเฮ็ดได้คักแต่งวดนี่เป๊ะเลยแม่
เม เออ
งวดตอนหนูลอกกัน62 67 94อีหยังมันก็ ลงล็อกจังซี่แหละ
เออ
ส่วนมากเลขหนู มันสิขึ้นบนเด้
ครับ
สองตัวนี่ไหม
อ๋อสองตัวนี่ติ
ขึ้นบนห้าลังเสีย ให้เขาล่างมันสิขึ้นบนทุกรอบเลย
โอ้
ก็เลยให้เขาว่าเอาบนนำ
บนล่างด้วย
จ้ะ อันมีคนอันเมียมันในอันโทรศัพท์หนูตั้งแต่หนูเติมตังค์แม่หมู พ่ออันเอาลงตามอันนั้นบ่ได้บ่
บอกเลยแม่บอกไปเลยเขาจะได้ เบอร์แม่บินเดี่ยวนะครับ
ศูนย์ 098
ครับ
807
ครับ
9341
ครับเอาย้ำอีกแม่
098 807 9341
โทรหาคุณยายบินเดี่ยวได้ครับ FC ครับผม ถ้าฟังบ่คักก็ย้อนกลับไปกลับมาฟังให้ละเอียดนะครับเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ถามคุยกับคุณยายโดยตรงครับ FC ครับผม ที่บ่ ไอ้นะครับเนาะสิมีหยังก็สอบถามได้โดยตรงเลยครับ FC ครับผมอยากได้แบบใดครับ FC ครับผมก็ให้
เอาหวยลาวก็ได้ว่าสิ
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีพ่อ